วันนี้หนังสือพี่ประดิษฐ์มีไหมล่ะ อีฉันยังไม่ได้พบคุณประดิษฐ์เลยค่ะวันนี้
แม่ตัวนี้ฉันอยากจะทำให้เสียชื่อพวกพ้องย่านเครือคิดจะยอมยกตัวให้กับผู้ชายที่หาเงินติดตัวสักนิดก็ไม่มี
ครั้งนี้นะครับเราเลือกบทละครเรื่องชิงนางนะครับเป็นบทพระราชนิพนธ์ของรัชกาลที่หกนะครับท่านทรง adapt มาอีกทีหนึ่งจากเรื่อง The Rivals
การที่เราจะจดจำผู้ชายไว้นานๆมันไม่เป็นสิ่งสมควรสำหรับหญิงสาว
ผู้ใดที่แม่ลำไยสั่งให้ลืมเป็นแน่ทีเดียว
จริงเจ้าค่ะ
เรื่องราวมันก็เกิดจากหญิงสาวคนหนึ่งเธอเป็นสาวหัวสมัยใหม่ คิดแตกต่างจากกรอบที่คนไทยในสมัยก่อนคิดไว้
ใครๆก็รู้ว่าฉันน่ะปฏิบัติวัตถุ ว่าผัวฉันดีปานใด
เอ้ย แม่ลำไย
แกตายไป ไม่มีใครรู้เลยว่า ฉันน่ะเสียน้ำตาไปสักกี่ขันสิ่งก่อน
ป้าใจเย็น
แม่ลำไย
แต่ถ้าฉันหาผู้ชายมาให้หล่อนเลือกได้ไหม
ในการที่จะแต่งงานของแม่เลียบเนี่ยครับแม่เลียบไม่สามารถแต่งงานได้ก่อนอายุ ยี่สิบ หรือแต่งงานกับคนที่ป้าไม่ได้ยินยอมพร้อมใจด้วย รู้สึกถึงบุญคุณอย่างเนี้ยมันก็ดี <laughs> นี่จอนครับพ่อตั้งใจว่าจะซื้อที่บ้านเจ้าสักแห่ง เจ้าจะว่ายังไงวะที่พ่อจะให้เงินเจ้าเนี่ย พ่อจะให้เมื่อเจ้าแต่งงานนะ
เราทดลองทำครับว่าเเราจะผสมผสานระหว่างความเป็นตลกท่าทางกรีดกรายของชนชั้นสูงนะครับเอามาผสมกับความเป็นละครผู้สลับลำแบบไทยได้ยังไงบ้าง
ว่ายังไงละวะไอชาติ
ก็กระผมเองเนี่ยก็ไม่ใช่คนพิถีพิถันอะไรแต่การที่ได้ภรรยาสมประกอบเนี่ยก็น่าจะเป็นที่เจริญตาอยู่นะขอรับ
แล้วจะฆ่าเรียกเองว่าไอ้จอนแล้วก็ ขอให้ข้าชิบหายตายโหสิโว้ย
หล่อนเนี่ยจะยอมทำตามคำผู้ใหญ่ได้ไหมจะยอมแต่งงานกับผู้ชายที่ผู้ใหญ่หาไว้ให้ได้ไหม
ถ้าใครอยากชมละคร comedy ที่เป็นแบบละคร comedy ชวนหัวแบบโบราณ
ในบทละครก็มีความสนุกอยู่แล้วแล้วก็ผู้กำกับยังนำเสนอให้ได้สนุกเข้าไปอีก
ตลกล้อเลียนเสียดสีชนชั้นสูงครับอันนี้ใครอยากดูแบบ original ที่มันเป็นละครลักษณะแบบนั้นก็เชิญมาได้เลยครับ
แล้วเอ็งไม่หลงไหลคลั่งไคล้ล่ะก็ ข้าจะเอามาเรียกเป็นของข้าเองตกลงสิ หญิงงามสองชมที่รุมชิดจะปลื้มจิตจอรักสมัครแสน
ที่ลุงจะได้ชื่นชมกันเอ่ย
ลำดวน วนชาย ลมลำพานพากลิ่นหอมหวาน สิบแสนสุนทร สุ งาน ในท้องเพียงเปียกปานด้วยรสรัก พระเจ้า ที่ แก้วเมื่อเยาว์หอมนัก แต่รสรัก